นี่ นี่ จ้าจ้าไปเลย ชืบ นี่ดูจ้าจ้าครับผม โอ้บรรยากาศพอดีพ่อแม่พี่น้องเลย เออ เออมาเราได้กบแล้ว อีกแล้วครับตัวที่สองใช่ละ นี่เห็นไหมครับ อีกแล้วครับกบน้อย อืม เอ้ยเอ้ย เอ้ย กบอีหลีกบอีหลีครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตุ๊ต๊ะ พาลุยสวัสดีครับผมสวัสดียามแลงๆครับสวัสดีตอนค่ำๆวันนี้สิพาเอ่อท่านผู้ชมครับ มาจับเขียดนะครับผมบ่ฮู้ว่าอ่าสิมีโต มีอยู่แหละครับจะสิได้หน่อยได้หลายครับผม ตอนนี้กำลัง ค่ำๆครับผมรออีกจักหน่อยครับเดี๋ยวเขียดออก อีกอย่างก็คือรอสมาชิกสิมาจับเขียดนำกันครับสองสามคน เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเนาะครับผม คุณ สมาชิกมาแล้วคนหนึ่งคุณพันใหญ่ครับพันพันต้อม เหลืออีกพันหนึ่งบ่ทันมา ครับผม พันหลอด อยู่ใส่อยู่บ่ปานนี่เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันเนาะครับพูนหม่องจับเขียดทั้งพูนละ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยครับ ไปครับผม เดี๋ยวเวลาแล้วครับ อุ้ยนี่ครับตัวแรกตัวแรก แม่อีโม่เนี่ยอีโม่เนี่ย เห็นไหมครับพี่น้อง อืมโอ้คือสีหมันเนาะมันนี่เนาะ อืม อีนะครับเจ็ดอีนะ เออ นี่เป็น เอ่อ นี่นะครับ อุปกรณ์ การจับเขียดนะครับเป็นถุงบานอีสานเอิ้นถุงกระเตียว นี่ครับนี่ครับเห็นป่ะพี่น้อง ชืบอืม จับง่ายครับเขียด เขาสิบ่ค่อยเต้นนะครับยามมื้อคืน มัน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  นี่ครับนี่ครับ นี่ คิดว่าจะรอด นี่ครับใกล้ๆกันเลยครับ อย่าคิดว่าจะรอด มีบ่มีบ่ นี่ เจออีกแล้วครับสามตัวซ้อน อย่าคิดว่าจะรอด อืม นี่ครับพี่ไกลกันเลยครับ อู้เขียดออกหลายได้เนี่ย อืมโอ้โอ้โอ้ จับปถือกับบ่เต้นครับเขียด เขียดตอนกลางคืนนี่เขาจะขึ้นมากินหมอกครับ กินน้ำหมอกมีสองตัวเลย นี่ครับนี่ตัวนึง หนึ่งตัว นี่ครับบอกยังไงเลยครับเนี่ย สองตัว ต้องขยันเดินจักหน่อยนะครับ เขียดอีโม่เขียดอีโม่นี่ครับ เห็นไหม ใช่ละ นี่ครับ นี่ นี่ครับกลางคืนมันจะบ่ไปใส่มาใส่หรอกครับมันจะ หมอบอยู่กับที่ เห็นไหมนี่ ไปใส่น้ออย่าเต้นเด้อ ไอ้จึ๊กนั่นนะว่าแล้ว แม่มึงนี่เด็กเนาะ ตัวนี้ครับตัวนี้ บักเอฟ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว เขาซองตาเนี่ยมันรียังไงเขากับพ่อครับ เห็นป่ะ เห็นป่ะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ไม่รอด ใช่ละที่เห็นแวบๆครับเห็นตานี่ เจออีกแล้วนะเจออีกแล้ว อันชื่อ อู้เขียดออกหลายอยู่ครับเนี่ย แมงกะไรเขาหูเขาตาถ้าเกิดบ่มีหมวกมงนี่เจ๊งครับนี่นี่นี่ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะซ่อน นี่ครับ เรียบร้อย เห็นอยู่ นี่ครับเขียดดีนะ นี่ครับ เขียดดีนา ของแซ่บอีสาน นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้ยตัวใหญ่ครับเขียดโม่นี่ครับ ไปไต้เขียดด้วยกันเห็นป่ะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ อืม เฮ้ย มันตัวอะไรเนี่ยแอบพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งออกมาจากดินครับ ว่าเป็นเห็ดด้วยครับ นี่ครับ ชืบ เฮ้ยกบ กบพี่น้องแอมาแล้วได้กบแล้ว เป็นตาตาครับผมนึกว่าเขียด เพิ่งเพิ่งโผล่ขึ้นมาจากดิน นี่ครับ นี่ ตัวยังไงเริ่มออกแล้วครับผม สองตัวเลยครับสามตัวครับ อู้สี่ตัวเลยคุณ อุ้ย เห็นไหมครับนี่ครับ หนึ่ง นี่ครับ สอง เฮ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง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  สลาตัวหนึ่งที่ท้องคุณหายจ้อย พอกบครับพี่น้อง คิดว่าเป็นกบเลยเนี่ย กบอีกแล้วครับตัวที่สองเสร็จละ นี่ เห็นปะครับ กบอีกแล้วครับกบน้อย อืม สามตัวเลยครับมึงเนี่ย ใช่ละตัวหนึ่งไปทางพี่ ตัวที่สี่ของเราหายไปใส่ อืม หายจ้อย นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ นี่ โอ้ อีชืบนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ชืบอ่า มาเลยเนาะบาทเนี่ย นี่ ไปไหนเสียเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ มาจับ ขออภัยแม่บักยังไงแล้ววะ เก็บถึงสร้างนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ กลางคืนนี่มันสิบ่ไปใส่หรอกครับ ขึ้นมากินน้ำหมอกแล้วก็ขึ้นมากินแมลงครับแมลงเต็มเลยเนี่ย จืบ นะทั้งบนเดี๋ยวกบหาโตแล้วครับผม ข้าหน่อยว่าจะได้ ใช่ละนี่นี่นี่ อีกตัวหนึ่งครับ นี่พี่น้อง อู้ หลาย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 นี่พี่น้อง อ่า อ่า อุ้ยนี่ครับไปแล้วไปแล้ว ว่าตุ่งยุ่งติงติง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกบอีลิกบอีลิครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ขอจับกันนะครับอึ๊บนี่ แม่เฮ้ยกบอีกแล้วครับกบอีกแล้ว กบอีกแล้วครับกบอีกแล้ว อาจจะตากบครับเนี่ย มันหลบเร็วๆนี่ตากบเห็นไหมครับ แหมกบอีหลีครับพี่น้อง แหม นี่ครับ ตากบนี่หาม ซ่องพอเราหามเอาไฟหนีครับ ถ้าเกิดเอาไฟหนีครับมันจะหาย กบหน่อยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ ชึบ
มันก็หลายแต่ว่าอย่างยาก
นี่ครับพานหลอดครับหัวโตของมากงอยู่หวะ นี่เขาเป็นปอบเขียดนะครับนี่ หามาประสวนบ่นะ
นั่นนั่นนั่นบอกว่าแต่เขาบ่ปัน
โอ้เอาถุง
ว่าแต่ว่าแต่สวดมาเฮ็ดกับเขาเนาะ
นี่จับเขียดได้มือละถุงปุ๋ยนี่แหละครับนี่ เอาถุงปุ๋ยมาใส่นี่ได้จับเขียดได้มือละถุงปุ๋ยแล้วครับนี่มันธรรมดาเลยครับ คนไปแล้วครับคนหากินมัน ดีดีครับขนาด เจิบ นี่ อุ้ยจันเหลือข้าจะไทย อุ้ยอีกตัวนึงครับ เอาตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ บักอย่างใหญ่เลยครับนี่ให้เบิ้งจ้าๆเลยครับผม เก็บบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเออ เครื่องนุ่งปุ๋ยไป ใกล้แล้วว่าท่าน นี่ครับนี่เขาส่องตาเขากับพ่อครับ นี่ อาชีพ พี่น้องพี่น้อง ตายังเครื่องตากบเลยครับ น้ำเบิ้งน้ำกันน้ำเบิ้งน้ำกัน นี่กบอีหลีครับพี่น้อง กบครับกบครับเห็นไหมครับ จะพาเตือนเด้อให้ท่านผู้ชมเหมือนกันนี่ นี่ จ้าจ้าไปเลย ชืบ นี่ครับ จ้าจ้าไปเลย ชืบ ปวดขาครับปวดขา เดี๋ยวค่อยมาสรุปผลงานกับ ฮู้
โอ้
อ่าโอเคครับผม
หลวงพ่อถุงก๋วยเตี๋ยวสี
นี่ มาสรุปผลงานนะครับ
สายสีเหลืองคือกัน สั่งเธอแล้วเนาะเอาของตู้ก่อน
เอาเอาผมกันก็ได้
อ่า
อ่าอันนี้ของผมครับผม
นั่นดิโลหนึ่งเลย เกือบโลละ จะสั่งมาดีมันโดดมันโดด
ประมาณเก้าขีดครับ
อ่า
บ่ฮอดโล
อ่าแล้วของมันต้มน้ำมันนี่
อันนี้พันนี้ของพันต้อมกับพันนี้
พันกวดมาสายเอาเขา
พันหลอดข้าจะจีบสาวอยู่ในบ้านอยู่กับพันหลอด
พูดขาเขาอยู่เลย
อืมปาก
ฮ่าฮ่า
ขาของขวดนะ นี่ โลเอ็ดโลสองนะครับ
โลเอสครับ โอ้สูสีสูสี
สี
อันหนึ่งเก้าขีดอันหนึ่งโลเอส
อืม
สองโลพอดีรวมกัน
ของพันหลอด
หัวหน้าเราของหัวหน้าเราหัวหน้าเรามาสั่ง
เครื่องทุกปีครับ
พันหลอดสละ
ดูดีหอยอยู่เนาะ
ไปเอามาไปเอามาสั่ง
โอ้ยอย่าสั่งอย่าดื้อ โอ้ยอยากอายวะ ถุงปุ๋ยประมาณบอกเขา
อ๋อนี่มาหลังมูแล้วครับนี่ พอๆกันครับมูนี่ผลงาน
นี่ดอกครึ่งกิโลนึงนะ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนปอบเขียดอีกแล้วนะมาหลัง มาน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 ครับ โอ้ออกเราโดดออกหากินกับพ่อได้กินอยู่ครับ นี่ครับสวรรค์บานาการหาอยู่หากินจับเขียดด้วยกันลองเพลงฟังเมื่อคืนเดือนมืดเตี่ย
นี่เขียดมันมาถึงนี่แหละ
เอ่อ
ขึ้นยังไงเขียดก็ออก
สำหรับท่านผู้ชมของเบิ้งก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ให้นะครับเป็นกำลังใจกับตุ๊ต๊ะพาลุยครับจะมีคลิปดีๆมีการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮากะสิ เอามานำเสนอเรื่อยๆครับครับผม
เด็กเด็กโกหกตัวมา
ผลงานให้ได้กบหกตัวเลยเจ้
ดักอยู่นี่ซ้ำนี่
อืม
หก
นี่นี่ซ้ำนี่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 
ได้กบหกตัว
นี่
ผมก็ได้ประมาณห้าตัวครับกบ
กูกูเขียดที่หมูทำกันเอาหลุดเว้ย
กบกับเขียดนิโมกบแย่กว่าอยู่ดอกจังหน่อย <laughs> กับคลิปนี้ก็คงสิพอส่ำนี้ครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
พี่ต้อม มันสิออกอยู่
ตุ๊ต๊ะพาลุยเด้อครับผม
กบน่ะ
อืม
มันคืนนี่ข่อยมา
ถ้าเกิดมันก็
ข่อยไปเข้าเดียวอยู่
สิยังไป
ถ้าเด็กพอสองทุ่มเลยข่อยนอนนอนคืนเนี่ย
จับเพิ่มครับมื้อนี้
อืม
ก็ถือว่าโอเคครับ
อันนี้แหละ
มันแวะเอาน้ำแข็งไว้ให้นะ
แต่คลิปนี้ก็จะพอเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
เออ มา จับ ผมก็นั่งกินอันพันมาม่าถ้วยนึงผมก็ลงไปเบิ่งเอา ก็ไถตัวสันดอกว่ะ